มันมากับอาหาร เชื้อโรคในส้มปลาดิบ
หากกล่าวถึงเรื่องการถนอมอาหารบ้านเรา ซึ่งในสมัยโบราณมีวิธีการถนอมอาหารที่เหลือจากการบริโภคสดไม่กี่ชนิด คือการหมัก การตาก การดอง และการเชื่อม เพื่อให้เก็บอาหารไว้ทานนอกฤดูเก็บเกี่ยว หรือเก็บอาหารไว้ทานได้นานๆ การทำปลาส้มมีทั้งแบบนำปลาทั้งตัวมาหมัก และแบบหั่นปลาเป็นชิ้นแล้วจึงนำมาหมัก ซึ่งเป็นการถนอมอาหารด้วยวิธีการหมักแบบพื้นบ้าน ที่นำปลามาหมักด้วยเกลือ ข้าวสุก กระเทียม และพริกไทย เป็นส่วนผสมเพิ่มเติมเพิ่มรสชาติและสร้างกลิ่น หมักไว้จนได้ที่ ปลาจะมีรสเปรี้ยวนำมาทอด นึ่ง ปิ้งให้สุก และสามารถรับประทานได้เลย ในบางคนมีรสนิยมชอบทานปลาส้มแบบดิบๆโดยไม่ปรุงให้สุก หากรับประทานแบบไม่ปรุงสุกนั้น อาจทำให้ได้รับอันตรายจากเชื้อก่อโรคที่ปนเปื้อนอยู่ในปลาส้มได้ เพราะหากขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบและกระบวนการหมักไม่สะอาด ไม่ถูกสุขลักษณะ ผู้ผลิตรักษาสุขลักษณะส่วนบุคคลไม่ดี ทั้งไว้เล็บยาว เข้าห้องน้ำแล้วไม่ล้างมือให้สะอาด อาจเป็นสาเหตุทำให้ปลาส้มมีเชื้อก่อโรคปนเปื้อน เช่น เชื้อซาลโมเนลลา เชื้อชนิดนี้เป็นสาเหตุของโรคอาหารเป็นพิษ เมื่อได้รับเชื้อเข้าสู่ร่างกาย จะทำให้มีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเดิน ปวดศีรษะ ปวดท้อง มีไข้ หนาวสั่น และอ่อนเพลีย เพื่อสร้างการรับรู้เรื่องอาหารปลอดภัย สถาบันอาหารได้สุ่มตัวอย่างปลาส้มดิบจำนวน ห้า ตัวอย่างที่วางขายในตลาด ร้านค้าในเขตกรุงเทพและปริมณฑล หลังนำมาวิเคราะห์ ผลปรากฏว่าปลาส้มดิบ สี่ ตัวอย่างมีเชื้อซาลโมเนลลาปนเปื้อน ซึ่งตามเกณฑ์คุณภาพทางจุลชีววิทยาของอาหาร และภาชนะสัมผัสอาหารฉบับที่ สาม กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กำหนดให้ต้องไม่พบเชื้อซาลโมเนลลาปนเปื้อนในอาหารหมักพื้นบ้าน เช่น ปลาส้ม เห็นผลวิเคราะห์อย่างนี้ ควรปรุงปลาส้มให้สุกก่อนรับประทานทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย วิธีป้องกันและรับมือปัญหาในฐานะผู้ขายหรือผู้ประกอบการ การเก็บรักษาปลาส้มมีทั้งหมด สาม วิธี วิธีแรก เก็บรักษาในห้องธรรมดา หรือในอุณหภูมิห้องโดยไม่ถูกแสงแดด จะสามารถเก็บรักษาได้นาน ประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน วิธีการเก็บรักษาที่สอง เก็บรักษาในตู้เย็นที่อุณหภูมิประมาณ สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียส จะสามารถเก็บรักษาปลาส้มได้นาน ประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ วิธีการเก็บรักษาที่สาม เก็บรักษาในช่องแช่เย็นที่อุณหภูมิประมาณ ติดลบ สิบแปด องศาเซลเซียส จะสามารถเก็บรักษาปลาส้มได้นาน ประมาณ สาม เดือน คณะผู้จัดทำ หนึ่ง นางสาวสุวารีอ่อนสมัย เลขที่หนึ่ง รหัสนักศึกษา ยู ที หกสามห้า หนึ่งหนึ่งแปดสี่ ศูนย์เจ็ดศูนย์ สอง นางสาวชลมาศฝ่ายอิน เลขที่ ห้า รหัสนักศึกษา ยู ที หกสามห้าหนึ่งหนึ่งแปดสี่หนึ่งห้าหนึ่ง สาม นายธนุเดช ภักดี เลขที่ ยี่สิบเจ็ด รหัสนักศึกษา ยู ที หกสามห้าหนึ่งหนึ่งแปดสี่ห้าศูนย์เก้า สี่ นายชนกชนจันศรี เลขที่ ยี่สิบแปด รหัสนักศึกษา ยู ที หกสามห้าหนึ่งหนึ่งแปดสี่ห้าสามสาม ห้า นางสาวสรันดา แก้วมณีชัย เลขที่ ยี่สิบเก้า รหัสนักศึกษา ยู ที หกสามห้าหนึ่งหนึ่งแปดสี่หกสองสอง และ หก นายอนุพงษ์พันธ์ชมพู เลขที่ สามสิบเอ็ด รหัสนักศึกษา ยู ที หกสามห้าหนึ่งหนึ่งเก้าสามสี่สามห้า